แถวนี้ดินยังขาดอยู่ครับเดี๋ยวจะเอา ดินที่อื่นมาใส่
ระวังดักนะครับระวังดัก
นะครับบริเวณบริเวณต้นไม้ฝั่งนี้นะครับดินมันจะขาดนิดนึง บ่อก็น่าจะเกินสามเมตรนะครับขุดให้เผื่อไว้ครับ น้ำก็ประมาณนี้มีฝนน้ำฝนตกครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดแล้วก็มี ท่อจะอยู่มุมโน้นครับ ได้ยินคุณตาบอกว่าให้พี่มาก่อนแล้วแล้วค่อยขุดท่อฝังให้อีกทีหนึ่งก็ได้แกเพราะว่าแกบอกว่าระดับดินแถวนี้ ฝั่งทางนี้ครับมันมันสูงมันจะไหลมารวมทางนี้ครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ก็ได้ครับ ตัวท่อครับ